สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาผมมาพบกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกกะสิไปหากินหาหย่ำยำแมลงเนาะพี่น้องกับพุ่นแหละสิลงถงลงถ่าพุ่นแหละเนาะแต่ยังสนุกกะสิเอาอันนั้นแหละพี่น้อง ว่าสนุกกะสิไปย่ายงัวกับควายเลยเนาะไปะ ไปนำสนุกเลย ว่าสนุกหาสิได้ยังพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นกระต่ายเนาะ ของพี่น้องเป็นตะแพงได้ของสนุก ตะแพงเป็นตะแพง ไปไปกันเลย น้องสนุกก็สิไปย่ายควายพูดเนาะควายสนุกอันนี้งัวน้อยพี่น้องเป็นตะแพงอันนี้ พูดแหละควายสนุกเนาะ งัว เลี้ยงไว้กินหกมันได้พี่น้องจะได้มันจะได้ลูกเนาะมันกำลังหมานอยู่ สนุกเลยไม่ได้ปล่อยค่ะเขาเจ้าปล่อยเลยแหละงัวสนุกก็ยังไม่ทันได้ปล่อย ยังเลี้ยงอยู่เนาะพี่น้องว่าเอาไว้กินหกมันมันหมาน พี่สนุกสิย่ายมาใส่ลูกเข่าอยู่ไห่พี่เลยพี่น้อง โอ้ควายสนุกกันเลย มันหัวเลย เขียดจะนะ ไปเอาควายก่อน มันกินอันลูกเข่าเนาะ บัดนี้สนุกกับสิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละไปขึ้นโคกขึ้นดงพู้นแหละเนาะพี่น้องขึ้นหน้าโคกไปหาเบิ่งเขียนเข่าหูเลยบอกพี่น้อง ไปไปนำสนุกเลยเนาะ น้ำพี่น้องน้ำแส่ต่อเฟืองเนาะ น้องชายสนุกมากันแมงดาก็ขึ้นก็ได้อยู่ได้พี่น้อง เทละโตสองโตเนาะ ไม่ตะกวยกระปูพี่น้องสนุกสิขุดกระปูนี่แล้วสามมันนี่นี่ นี่พี่น้อง นี่สิขุดกระปูนี่แหละพี่น้องมันนี่ ขุดกระปูก่อน ตอนนี้สนุกขุดกระปูแล้วพี่น้องเอ้ย ปูก็โตไม่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้กระปูหิวนม ให้น้อยหนึ่งกระปูหิวนม เอาไปขั่วกินพี่น้อง บ่มีแนวกินเนาะ ปูหิวนม นี่แต่กระปูหิวนม กินกระปูนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันนี่ มันไม่น่ากิน สนุกกับทุกที่หากินอย่างเนาะ นอกจากหน่อไม้แล้วก็กระปูเนาะพี่น้องกะบ่มีแนวกินเนาะอยู่บ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย หลกได้พี่น้อง จิบ่มันกบมันเขียดนะบ่เนาะมื้อนี้ พ่อยังก็เอาอันนั่นพี่น้องเอ้ย เห็นยังก็เอาเบิดมันนี่เนาะ โอ้ยพ่อแต่กระปูหิวนมพี่น้องน้อยหนึ่งฮะเท่านี้ สนุกจึงมาขัวกินเนาะพี่น้องแมลง พอดีกินเลยพี่น้อง ของสนุกกับตาแพงเนาะ แหละสนุกสิพาขึ้นหน้าโคกพอแล้วพี่น้องบ้านนี่ สนุกกับสิคุดจีหล่อพี่น้องเอ้ย เห็นยังก็เอาบัดพี่น้องมื้อนี้ เอาแตะผุดตะพื้แล้วนะ อันได้กินได้เอาบัดพี่น้องเอ้ย สนุกก็ได้ ก็ ใส่หัว ที่หลอกอ่ะ มันก็หลอกเพราะมันเลย สองตัวมาจาก โอ้ยตัวแม่พี่น้องเอ้ย ตัวแม่มันจะไข่แล้วก้นมันต้นมันอยู่เลิกเนาะ ใส่ของน้อยสนุกหน่อยแล้วบ่เต็มดอกเนาะอันนี้ก็ โอ้เต็มนี่มันไม่ได้น้อยได้พี่น้อง ไม่ได้น้อยได้ สนุกกันเลาะหาควายจิหล่อห้างเลยเนาะพี่น้อง หูจิหล่อห้างเลยเนาะ เขียนหมักเข่าได้พี่น้องหูจิหล่อห้าง เขียดเข่าหูแล้วยามนี่เนาะพี่น้อง เขียดจะนา สนุกพ่อขี้กระตกเลยพี่น้อง สนุกสิเก็บเอาขี้กระตกก่อนเนาะเมื่อดังไฟเลยพี่น้อง มันตกลงมาแต่เทิงเลยพี่น้องผู้ ตกมาแต่กกกุ่งผู้เนาะ นุกสิเก็บขี้กระตกก่อนมาเลย ตอนนี้สนุกก็เก็บขี้กระตกไปทีเรียบร้อยเนาะพี่น้องผู้ละก็สิเลาะไปโคกอีกผู้ละเนาะ คนเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าขี้กระตกหาคือหยังเนาะ ขี้กระตกกะคืออันเฮาเอามาดังไฟให้แหละพี่น้องเพราะว่ามันตกลงตะกกไม้เนาะ บ้านสนุกสิเอิ้นขี้กระตกพี่น้อง บ้านนี้สนุกกะ พุ่นแหละเนาะพี่น้องก็สิเลาะลงพูนแหละเนาะ เลาะลงไปทางนาพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่า หากินหาอยากกับประมาณปานใดเนาะ คนก็ขุดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มานหยังเนาะ ตอนนี้สนุกกะสิมาขุด จิหล่อเนาะพี่น้อง เห็นยังสนุกเอานั่นนะมันนี่ค่ะ พอได้หยอกข้าวลงแรงเนาะพี่น้อง พอได้หยอกข้าวลงแรง หากินกับประมาณพี่น้องเอ้ย แต่แนวอื่นน่ะได้อยู่เนาะหากินแล้วประมาณเลิศสนุก หาหน่อไม้คือมานอยู่หาหน่อไม้ หาคุดก็คุดเขียดบ่มานพี่น้องเอ้ย ได้แต่กระปู คุดจิหล่อแค่แน่มันบ่ปบ จักครบ ทันเลยพี่น้อง ก้นมักกันต้นหนึ่งเนาะ กูต้นสามโปมือ ต้นสามโปมือ แม่ไข่ได้เนี่ย สนุกมันให้มันไข่เนาะคุดไปกินเบิดเลย หักตีนดีดมันนี่ หักบโลด แค่มันก็หักโลด มันครบเนาะ จังบ่ครบพี่น้อง เป็นน้ำพายกระตานี่บ่จังบ่มานพี่น้องบ่นี่ มันคือกระตาใหญ่โพดเนาะมันบ่มาน โอ้ ลายเติบได้พี่น้องของน้อยๆนี่กะ และ ไปขุดกล้วยใหม่เนาะบัดนี้ อ่ะ หายังกับประมาณแล้วเนาะพี่น้องก็สิโง่มันใส่หมักถั่วนี่แหละพี่น้องเลย เกี่ยวไปเวียนมาเข้าสวนอีกแล้ว เขาเก็บถั่วกับพี่น้องคนหลักเบิดเลยปะจัก หมักถั่วกับบ่หลายดอกพี่น้อง เก็บมาตำเนาะ หมักถั่วกับบ่เบ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกบ่แห้งเนาะลมหนาวมันเลยเหี่ยว แก่บ่แล้วพี่น้องเอ้ยพี่แถวนี้ นกสิเลาะลงทางหลุมเนาะ มันว่าอันนั้นเป็นไรพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้ตอกบ่พอได้ตอกได้ตำย้อนแก่บ่แล้ว มันแก่บ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ แก่บ่แล้ว ผู้ละสิเมื่อเที่ยงผู้ละพี่น้องบ้านนี่ มักถั่วก็ได้ไม่แต่มักถั่วหิวนม พี่น้องก็สิเมื่อเที่ยงแล้วพี่น้องบ้านนี้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปไปหากินกะมาประทิเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะได้กระปูอยู่เบิ่ง โตวะโอ้มักถั่วสนุกเหี่ยเลย ได้หลายอยู่พี่น้องเขียดสามโตเนาะ กิโลห้าหกโตกระปูกะเจ็ดแปดโตนี่แหละพี่น้อง ของน้อยๆนี่ ถั่วก็ได้กำหนึ่งเนาะขี้ตกกำหนึ่ง <laughs> นี่แต่อย่างละหน่อยพี่น้อง โอเคพี่น้องสนุกกะสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนี้เนาะมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกได้สร้างคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะ จังใดกะที่สำคัญกะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาว ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี